อยากหุ่นดีไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายทุกวันนะครับ จริงๆจะบอกว่าการออกกำลังกายทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้ควรทำเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราออกกำลังกายทุกวันเนี่ยมันกำลังเป็นการที่เรากำลังทำให้ร่างกายเราตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเครียดค่อนข้างตึงค่อนข้างเมื่อยค่อนข้างล้าค่อนข้างระบมเนี่ยคุณทำแบบนี้ทุกวันทุกวันประสิทธิภาพในการปั้นหุ่นหรือการลดความอ้วนหรือลดไขมันของคุณมันจะน้อยลงนะครับสู้ถ้าเกิดว่าคุณแบ่งเวลาพักให้เขาหน่อยให้เขาได้มีการพักฟื้นเพื่อที่เขาจะได้ฟื้นฟู โดยเฉพาะในส่วนของกล้ามเนื้อหรือระบบเผาผลาญของเรา มันจะเห็นผลลัพธ์และทำงานได้ดีกว่าเยอะครับ ดังนั้นผมคิดว่าใน เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะ คุณควรที่จะจัดตารางในการออกกำลังกายผมแนะนำนะครับสักประมาณ ห้า วันนะกำลังพอดี หรือถ้าอยู่ในเกณฑ์ก็ประมาณ สี่ วันถึง หก วันนะครับ แล้วแต่ความฟิตและเป้าหมายของเราแล้วกัน เอาแบบนี้นะ ก็ขอให้มีสัก หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์แหละที่เราสามารถที่จะมีวันพักผ่อนได้ พักผ่อนในที่นี้คือไม่ต้องออกกำลังกายอะไรเลยนะครับ คือเราสามารถที่จะพักไปเลยได้ไม่เป็นไรครับ ให้เขาได้ผ่อนคลาย ให้เขาได้สบายๆ ให้เขาได้มีการฟื้นฟูอะไรบางอย่างที่เราเพิ่งอัดกันไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของการปั้นหุ่นดีกว่ามาก เพราะผมเองเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมออกกำลังกายทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ผมรู้สึกเลยครับว่าผมไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะปั้นหุ่นได้ในระยะเวลาที่ผมตั้งเป้าด้วย แต่พอผมมีวันพักให้กับการปั้นหุ่นอย่างเงี้ยครับ จัดตารางตามที่ผมบอกไปอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ผมโอ้โห เฮ้ย ได้ผลลัพธ์ดีขึ้นและไวขึ้นกว่าที่ผมตั้งใจไว้พอสมควรเลยแหละ ซึ่งผมก็ได้พิสูจน์แล้วว่า อ๋อ เฮ้ย ร่างกายต้องการพักจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายหนักๆทุกวันไม่ work นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะออกทุกวันจริงๆ เพราะบางคนอย่างเงี้ยครับ แบบ อุ้ย ไม่ออกไม่ได้อะ มีความลงแดง มีความคัน <laughs> ซึ่งไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี moment แบบนั้น ผมแนะนำว่าให้เราออกเบาๆก็ได้ สมมตินะ เราออกกำลังกายหนักๆห้าวันแล้วอย่างเงี้ยครับ อีกสองวันเราออกเบาๆก็ได้ครับ เช่นแบบอาจจะเป็นการเดินแบบชิลๆ cardio อย่างเงี้ยครับ เดินชิลๆไปเลยไม่เป็นไร หรือจะเป็นการ stretching ยืดเส้นยืดสายหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าคุณทำเบาๆนะ เพียงแต่ว่าถ้าหยุดไปเลยมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่ร่างกายเราด้วยที่เราจำเป็นที่จะต้องสังเกตเขา ถ้าเกิดว่าเขาต้องการพักคุณก็ควรที่จะให้เขาพักนะครับ ไม่ควรอัดแน่นทุกวันเพราะมันไม่ได้ช่วยทำให้เร็วขึ้น เผลอๆอาจจะช้าลง เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำทุกอย่างอยู่บนความพอดี แล้วสิ่งดีๆมันถึงจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่เราอยากได้มันถึงจะเร็วขึ้นนะครับ ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันได้เลยครับผม